ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการ ท่านผู้บริหาร คณะกรรมการ และเพื่อนครูทุกท่านที่เคารพ ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมารายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 2 ระหว่าง 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน พ.ศ. 2566 ดิฉันนางสาวศิริวรรณ เสริมแก้ว ด้านการปฏิบัติงานสอน กิจกรรม มีทั้งหมด 6 กิจกรรมหลัก ได้แก่ เคลื่อนไหวและจังหวะ เสริมประสบการณ์ สร้างสรรค์เสรี กลางแจ้ง และเกมการศึกษานะคะ ทั้ง 6 กิจกรรมหลักสอน 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ ค่ะ องค์ประกอบที่ 1 องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ค่ะ 1. ด้านการจัดการเรียนรู้นะคะ 1.1 สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ตามหน่วยการเรียนรู้ ในเทอมหนึ่งจะมี 20 แผนการจัดการประสบการณ์การเรียนรู้นะคะ รวมทั้ง 2 แผนก็จะมี 40 หน่วยการเรียนรู้นะคะ 1.3 จากกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกันโดยมีการประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน เรียนรู้และทำงานร่วมกัน ทั้งโรงเรียนได้เปิดเรียน ในรูปแบบออนไซต์ ในการนั่งเรียนก็คือนั่งห่างกันนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคหรือโควิดที่จะมาเยือนอีกครั้งนะคะ 1.4 เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้นะคะ ข้าพเจ้ามีการสร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน และพอเพียงสำหรับเด็กนักเรียนที่ได้เล่นร่วมกันนะคะ 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเหมาะสมกับวัยนะคะ โดยการพัฒนาทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญาค่ะ 1.6 ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อการแก้ปัญหาพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้มีการทำกรณีศึกษา เพื่อส่งเสริมและพัฒนา นักเรียนและได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียน 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี ดังนี้ จัดห้องเรียนทางด้านกายภาพส่งเสริม ให้การเรียนการสอนดำเนินไปอย่างราบรื่น โดยจัดห้องเรียนที่ไม่คับแคบจนเกินไป 1.8 อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ข้าพเจ้าได้สอนทั้งมารยาทและคุณธรรมจริยธรรมที่เหมาะสมกับวัย ของเด็กในชั้นเรียน ดังนี้นะคะ เมื่อมาโรงเรียน ก็ต้อง เจอคุณครูแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พร้อม มาแล้วก็ก่อนกลับบ้านนะคะสองพูด ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เมื่อได้รับสิ่งของจากผู้อื่น 3 ด้าน เดินผ่านผู้ใหญ่ต้องกล่าวทักทายคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แล้วก็หมวกก่อนเดิน เข้าโรงเรียนหรือว่า เดินกลับบ้านนะคะ ค่ะ ข้อ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำ ข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชานะคะ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าได้เตรียมงานเอกสารชั้นเรียนต่างๆ เช่น บันทึกการดื่มนมโรงเรียน การตรวจสุขภาพประจำสัปดาห์ บันทึกการรับส่งนักเรียน บันทึกการมาเรียนของนักเรียน สมุดพัฒนาการ ประจำปีการศึกษา นี่จะ จบภาคเรียนที่ 2 ถึงจะ ได้ทำแจกนักเรียนทุกคนนะคะ 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนโดยใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคลและประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียนข้าพเจ้าได้มีการไปเยี่ยมบ้านเด็ก และพูดคุยแลกเปลี่ยนกับผู้ปกครองเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่และได้ติดต่อเกี่ยวกับ พัฒนาการของนักเรียน กับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอข้าพเจ้าจึงใช้วิธีการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง มีการติดต่อทางไลน์ ทางเฟซบุ๊ก และทางเบอร์โทรศัพท์มือถือของผู้ปกครองนะคะ 2.3 ปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษาข้าพเจ้า ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นของสถานศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาทั้งการอบรมเข้าร่วมประชุม และจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่ายและหรือสถานประกอบการข้าพเจ้าประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่ายและหรือสถานประกอบการเพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน มีการติดต่อประสานความร่วมมือจากผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ อย่างเช่นเมื่อไม่มีน้ำดื่มให้กับนักเรียน คุณครูก็ได้ประสานความร่วมมือจากผู้ปกครองในชั้นเรียนผู้ปกครองในชั้นเรียนได้มีการนำน้ำดื่มหรือบริจาคเงินมาช่วย คุณครูในการ ซื้อน้ำดื่มให้กับ เด็กๆในชั้นเรียนนะคะ 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้ความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพครูความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและ วิธีการสอนนะคะ 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้หารือกับครูปฐมวัยด้วยกันเพื่อสร้างการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง สร้างการทำงานร่วมกันของครูแบบกัลยาณมิตร 3.3 นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ ข้าพเจ้านำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนา การจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ตอนที่2นะคะเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน นั่นก็คือ WPA นั่นเองนะคะ 1. วิธีการดำเนินการ ข้าพเจ้าได้ศึกษาค้นคว้าและคิดตัดสินใจผลิตสื่อตามแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนตัวเลข 1-10 ได้อย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับจำนวนตัวเลข 1-10 และสามารถนำสัตว์ใต้ท้องทะเลที่เป็นสื่อการเรียนการสอนที่ครูผลิตขึ้น นำสัตว์ที่อยู่ในอ่างปลาไปติด ตามจำนวนตัวเลขได้อย่างถูกต้อง 2. ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน 2.1 เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นอนุบาล 2/1 80% ได้รับการส่งเสริมพัฒนาการทางสติปัญญา โดยการรู้ค่าจำนวนตัวเลข 1-10 2.2 เชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นอนุบาล 2/1 ได้รับการส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสติปัญญา โดยการรู้ค่าของจำนวนตัวเลข 1-10 อยู่ในระดับดีขึ้น อันนี้เป็นภาพกิจกรรมการ เรียนการสอนตามหน่วย WPA เรียนรู้สนุกกับตัวเลขนะคะ องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการจัดการศึกษา ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการจัดการ ศึกษา การสร้างความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน เป็นยุทธศาสตร์ที่จำเป็นอย่างยิ่งกับชุมชนและเพื่อนร่วมงาน ได้ทุกเวลาหลีกเลี่ยงการโต้แย้งที่ไร้เหตุผล พัฒนาทักษะการประนีประนอม ให้การต้อนรับชุมชนด้วยบรรยากาศมิตรภาพ พัฒนาเทคโนโลยีการวิเคราะห์ชุมชนให้ลึกซึ้งเพื่อสำรวจจุดเด่นจุดด้อย เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการพัฒนามาแสวงหาแหล่งงบประมาณวัสดุครุภัณฑ์จากหน่วยงานบริษัทห้างร้านโดย ใช้ ในการทำโครงการที่มีประสิทธิภาพ นี่จะเป็นโครงการที่ได้รับมอบหมายให้ทำใหม่คือโครงการวันวิสาขบูชานะคะ ค่ะ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษานะคะ รูปแบบตาม นี้เลยนะคะ องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการ รักษาวินัยคุณธรรมและจรรยาบรรณนะคะ 1. ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ 2. มีความซื่อสัตย์ สุจริตมีสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วม ในการ เข้าไป เป็นส่วนหนึ่ง ในการสอบโอเน็ตคุมสอบโอเน็ตที่ผ่านมานะคะ และคำสั่งที่ผู้อำนวยการได้มอบหมายให้ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติ อย่างตรงไปตรงมา และรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ค่ะ 3. มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม 4. มีจิตอาสาจิตสาธารณะมุ่งประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถโดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ 6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ 7. ดำรงเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคล 9. ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติงานโดยเข้าร่วมกิจกรรมของวิชาชีพหรือองค์กรวิชาชีพ เพื่อพัฒนาความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ 10. มีวินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามาโรงเรียนแต่เช้าตามระเบียบของข้าราชการ แต่งกายถูกระเบียบถูกกาลเทศะเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีของเด็กๆ ปฏิบัติตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย ค่ะ ข้าพเจ้า นางสาวศิริวรรณ เสริมแก้ว ขอกราบขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่ายิ่งมาประเมินเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 2 1 เมษายน 2566 ถึง 30 กันยายน 2566 ในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ